แถวที่สิบเอ็ดป้าก็ถักมาจนครบรอบแล้วนะคะ ตอนจบเราก็จบเหมือนเดิมนะคะ จบมาหลักที่สองนะ จบขยับมาหลักที่สองอันนี้หลักแรกที่เราขึ้นนี่ จบมาขยับมาหลักที่สองเดี๋ยวมันมาชิดกันเองนะคะ เนี่ยห่วงที่เราดึงเราห่อเนี่ยมันมาอยู่ด้านบนของหลักแล้วชิดกันแล้วนะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วแถวต่อไปดูลายก่อนนะคะ แถวเมื่อกี้เนี่ยแถวนี้ลายคู่นี้ใช่ไหมลายเกี่ยวหน้าขยับมาหลักนี้ก็คู่นี้ขยับมาแถวนี้ก็คู่นี้ใช่ไหมคะ แถวต่อไปมันก็จะเป็นหลักนี้กับหลักนี้นะคะ แต่หลักเนี้ยมันเป็นหลักจบของแถว แสดงว่าเราต้องขึ้นตรงนี้หลักหนึ่งเป็นเกี่ยวหน้าก่อนแล้วก็ถักไปวนจนรอบจนมารอบตรงนี้ แล้วค่อยมาเกี่ยวหน้าอีกทีหนึ่งคู่กับหลักนี้นะคะ เราก็ขึ้นต้นเกี่ยวหน้าหลักแรกก่อน ก็ดูลายตอนแรกนะคะ พอเริ่มดูลายตอนแรกเสร็จแล้วเราก็ถักไปเลย มันจะยากแค่หลักแรกนั่นแหละ ถ้าเราขึ้นต้นดูลายถูกมันก็จะถูกไปทั้งหมด ไหมมันชอบแตกพายอ่ะ นี่นะคะ เกี่ยวที่หลักแรกก่อน ต่อด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงเป็น F แล้วก็ลงเป็น F F สอง แล้วก็เกี่ยวหน้าสอง F สอง นี่ F สอง เกี่ยวหน้าสอง แล้วก็ F สอง พอขึ้นต้น พอดูลายปั๊บขึ้นต้นเสร็จ คราวนี้ก็ถัก F สอง เกี่ยวหน้าสอง สลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ มันจะยากแค่ตอนดูลาย ถ้าดูลายเสร็จแล้ว ขึ้นต้นเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ถัก F สอง เกี่ยวหน้าสอง F สอง เกี่ยวหน้าสอง ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวลายมันก็จะขยับกันมาเอง เนี่ย นี่นะคะ แต่ลายมันจะไม่ชัดนะ เราทำลายนี้ลายมันจะไม่ค่อยชัดนะคะ ลายมันจะ มันจะนูนน้อยเหมือนที่ว่านั่นแหละ ถ้าอยากให้นูนเยอะๆก็ต้องทำเป็นเกี่ยวสองครั้งเป็นลายหยดน้ำหมวกก็จะหนาขึ้นนะ แล้วก็เปลืองไหมเพิ่มขึ้นนิดนึง หรือไม่ก็ทำเป็นเกี่ยวหลัง หมวกมันก็จะหยักขึ้นนะคะ หมวกมันก็จะหยักขึ้นแล้วก็หนาขึ้น แล้วก็หดลงนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเห็นลายนิดหน่อยนะคะ เห็นลายไม่ชัด แต่ว่าเดี๋ยวถักเสร็จทั้งใบมันก็จะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะถักไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้แถวที่สิบสองแล้วนะคะ